สวัสดีครับ มาพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับวันที่ 15 แล้วเป็นเวลา 5 โมงเย็นนะครับ ก็เข้าเกมมาปุ๊บก็แจกแล้วนะครับสำหรับอีเวนต์ login ฉลองเทศกาลสงกรานต์นะครับอ่ะแจกตั๋วมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดิมเนี่ยจะแจกตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 16 นะครับ 12 13 14 15 16 5 วัน แต่มาเริ่มแจกวันที่ 15 ก็น่าจะต้องมีการปรับเลื่อนเวลานะครับ แล้วก็ไม่ได้แจกย้อนหลังด้วยนะอ่ะอันนี้เดี๋ยวรอดูประกาศนิดนึงนะครับ ตัวเกมแจกเรียบร้อยแล้วนะครับ เริ่มวันแรกนะ เดี๋ยวดูว่าจะแจกไปเป็น15 16 17 18 19 หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าจะแจก 5 วันนะอ่ะก็รับตั๋วกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค วันนี้แวะเข้ามา PVP นิดนึง ในส่วนของการลดราคาก็ใกล้จะหมดละถึง 4 ทุ่มนะครับผมก็คงไม่ซื้อนะรูบี้เนี่ยใกล้แล้ว เดี๋ยวผมจะหาอีก 20 นะครับ แล้วก็เก็บให้ครบ 600 วันพฤหัสนี้ก็ ID หลักจะเปิด 600 รูบี้นะครับ ส่วน ID 2 ID 3 ข้ามไปก่อนนะ ID 4 นี่ก็พยายามจะทำให้ถึง 1,500 นะครับ อันเนี้ยผมเห็นปุ๊บเนี่ยรู้เลยนะครับว่าใช้โปรแน่ๆนะครับ คือไม่ต้องดูอะไรเลยนะ ดูเวลเนี่ยมาตีผมเนี่ยรู้แน่นอนนะครับ ก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ นี่เดี๋ยวดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น นี่ครับ แน่นอนครับ ก็ไม่รู้นะครับว่าจะทำไปเพื่ออะไร คือยูก็เยอะแล้วนะ แล้วก็มีแบบนี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ คือสำหรับผมเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคิดอะไรมาก เพราะว่าเกมมันเปิดมานานแล้ว แล้วก็ผมก็ไม่ได้แบบเติมถึงขั้นทุ่มเทนะ คือผมจะเติมเพื่อประมาณว่าให้รูบี้มันครบ แล้วก็เปิดกาชาให้ดูกันนะครับ แล้วก็หา Ranger มารีวิว แต่คราวนี้เนี่ยบน top เขาเติมกัน แล้วก็ขึ้นไปปั่นป่วนบน top เขานะ มันก็เลยทำให้บน top เนี่ยเขาค่อนข้างจะซีเรียสนิดนึงว่าทำไมตัวเกมถึงไม่แก้ปัญหาตรงนี้นะครับ ก็การทำแบบนี้มันส่งผลกระทบต่อคนอื่นๆนะครับอ่ะขอบคุณคุณโอปอนะครับ อันนี้คือดูรู้เลยว่ามาแจกแต้มอ่ะคนนี้คนรู้จักเลยนะครับ คุณแพทภูนะครับ มาแจกแต้ม hyper เบอร์ 4ชื่ออะไรนะครับ คุณฟูคุณฟุอะไรสักอย่างนะครับ อันนี้มาแจกแต้มแน่ๆนะครับ ขอบคุณครับ อ่ะส่วนใหญ่ก็คือผมก็จะรู้นะครับว่าคนที่อาจจะแบบรู้จักกัน เพราะว่าอยู่ในกลุ่มเดียวกันอะไรประมาณเนี้ยก็ส่วนใหญ่เขาจะแจกแต้มกันนะครับ เขาไม่แบบมาห้ำหั่นกันหรอกนะ คือถ้าจะตีเนี่ย เขาจะเน้นตีกันที่ต่างชาติ แต่ว่าเรื่องนี้ผมก็ คือแล้วแต่คนน่ะ อย่างผมนี่ถ้าเกิดเจอคนรู้จักก็จะแจกแต้มกันไปนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยผมจะไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่นะ PVP นี่แบบว่านานๆจะแวะเข้ามาเล่นทีละ อันนี้ก็พอตีเข้าลีกปุ๊บก็นิ่งเงียบนะครับ คือเนี่ยแหละครับเป็นน้ำใจของคนไทยที่ถ้าเกิดแบบว่าเขารู้จักกันเขาก็จะแจกแต้มกันไป คือเล่นสนุกสนานอะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับมีแต่โปรนี่แหละจะทำให้เกมแบบว่า คือบางคนเขาก็เบื่อไงประมาณว่าแบบนี้เนี่ยไม่ต้องเติมดีกว่าไหมโกงกันเลยใช้โปรแกรมโกงเข้ามาห้ามหันกัน คือไม่ต้องใช้ฝีมืออะไรเลยสมองก็ไม่ต้องใช้นะครับผมก็เลยเหมือนประมาณว่าคือถ้าเกิดโกงเงี้ยสมมุติว่าสมัยก่อนเกมออฟไลน์นะครับจะโกงก็โกงไปนะเพราะว่าบางคนอาจจะแบบว่าเล่นไม่ผ่านเล่นไม่เป็นเล่นไม่ผ่านทำไงก็เล่นไม่ได้ก็ไปโกงกับบอทโกงกับคอมไปนะครับโกงกับ NPC ก็ไม่มีปัญหาไงมันไม่เดือดร้อนใครนะครับแต่พอมาเป็นเกมออนไลน์ปุ๊บนะครับพอมีการโกงเกิดขึ้นคือมันเบียดเบียนคนอื่นไงบางคนเขาอาจจะแบบว่า ไม่ค่อยมีเวลาเล่นอย่างเกม Line Rangers ผมบอกไปแล้วว่าเราสามารถเก่งได้นะแต่ว่าต้องขยันนิดนึงเก็บของนะครับแล้วก็ใช้ดวงนะครับในการที่จะสุ่มหาตัวดีๆพอปั้นเป็น master ปุ๊บนะครับก็ สามารถเอาชนะได้เหมือน ID 3ที่ผมเพิ่งลงคลิปไปนะครับว่าพอปั้นคิริวเป็น master ปุ๊บเนี่ยเฮ้ยเกมตั้งรับเนี่ยมันทำให้คนดูแหย่งได้นะครับดูแบบว่าไม่กล้าเข้ามาตีหรือว่ามาตีปุ๊บเนี่ยก็แพ้เรา ปั้นแบบนี้ผมรู้สึกภูมิใจกว่านะครับว่าเราปั้นมาจน ทีมแกร่งขึ้นมาอีกนิดนึง เราก็อย่างน้อยก็เก่งกว่าเดิมขึ้นมาขยันเล่นนะครับบางคนเขาไม่มีเวลาเล่นขนาดนี้เขาก็ใช้เติมเอานะครับซึ่งอย่างที่บอกว่าบางทีเติมเนี่ยนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็อาจจะเก่งขึ้นมาได้ไม่เยอะคือเกมเนี้ยถ้าจะเติมแบบให้โหดอ่ะต้องเติมค่อนข้างจะเยอะนะครับหรือว่า ID พื้นฐานเนี่ยมันต้องแบบเล่นมานานเก็บมานานแล้วคือน้องๆหลายคนก็ใช้ทางลัดง่ายๆนะ ผมก็แล้วแต่นะครับเรื่องนี้ใช้วิจารณญาณกันเอาแล้วกัน คือแต่ละคนก็มีวิธีการเล่นที่ แตกต่างกันออกไปนะครับ เหมือนที่คลิปผมไปชูดบาสนั่นแหละ คือตอนแรกเริ่มเลยที่ลงคลิปไปเนี่ยคือประมาณว่าน้องๆอยากจะเห็นหน้ากันผมก็เลยแบบว่าอ่ะยั่วกันนิดนึงอันนี้คือนานแล้วนะคลิปแรกผมจำไม่ได้แล้วว่า กี่เดือนมาแล้วนะครับส่วนคลิปล่าสุดก็คือเห็นว่ามันใกล้จะถึง 80,000 ซับแล้วนะครับก็เลยแบบว่าอ่ะเอามาให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ประมาณว่า คืออยากจะลงแบบขำๆอ่ะเวลาที่ผมลงคลิป ID 3นะครับส่วนใหญ่จะโดนตอน ID 3 ID 2 ก็โดนนะตอนที่ขึ้นตำนาน1เนี่ยคือผมก็ทำให้ดูแล้วว่า ผมใช้เทคนิคนะครับในการตีบอทในการตีบอทหรือว่ามีเพื่อนๆเนี่ยมาช่วยแจกแต้มกันนะครับแล้วก็อยู่กันในตำนาน1เลยนะตำนาน1เลยนะครับ เพื่อนๆหลายคนเนี่ยเป็นร้อยคนนะครับก็พากันขึ้นตำนาน1กันได้หมดนะก็มันมีวิธีไงเราไม่ได้โกงเกมนะครับหรือคือเราแค่ใช้เทคนิคในการขึ้นว่านี่คุณเต๋า มาแจกแต้มผมบ่อยนักใช่ไหม แจกแต้มคืนบ้างนะครับเนี่ยเพราะว่าต้นสัปดาห์เนี่ยผมว่าไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะครับก็มาแจกกันไปนะครับคือเอาจริงๆสู้ผมก็สู้ไม่ได้เจอทีมคุณเต่านี่ โหดนะคือทีมทางคลินี่คือผมสู้ใครไม่ค่อยจะได้นะครับต้องอาศัยบอทอย่างเดียวเลยนะครับว่าเป็นช่วงบอทที่แบบว่า อ่ะไม่ต้องพูดเลยแล้วกัน ก็ทีมทางคลินะครับค่อนข้างจะ โหดอยู่แล้วนะ อันนี้ผมไปชูดบาสให้ดูคืออยากจะให้เห็นเลยว่ามันจะมีคนที่บอกว่าใช้โปรอีกหรือเปล่า <laughs> คือแบบว่ามันการเล่นอะไรต่างๆก็ได้นะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นกีฬาอย่างเดียวเป็นเกมเป็นการเรียนนะครับเป็นการทำงานเนี่ยทุกอย่างมันต้องอาศัยการ ฝึกฝนและอดทนครับพอวันหนึ่งเราทำได้เนี่ยมันจะภูมิใจนะวันมันจะรู้สึกแบบว่าตัวใหญ่ขึ้นนะครับตัวโต แบบพอไปเล่นแล้วแบบว่าคนมาดูเยอะๆนะครับอย่างวันที่ไปชูดบาสเนี่ยตอนแรกก็ไม่ค่อยมีคนนะเพราะว่าไปเล่น วันสงกรานต์โดยตรงเลยครับวันที่13เลย ตอนแรกไม่มีคนเลยนะ ได้ยินเสียงแบบนิดๆหน่อยๆนะครับแต่พอเล่นเสร็จปุ๊บ หันมานี่คือ20กว่าคนนี่แบบว่ายืนตบมือกันอะไรประมาณนี้ ผมนี่แบบว่าเขินเลยนะครับ แฟนนี่ก็แบบว่าปะหลบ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 ก่อนอะไรประมาณนั้นเลยนะคืออย่างที่บอกครับเวลาเราทำอะไรแบบจริงจังแล้วก็จนแบบว่าเก่งเนี่ยมันจะรู้สึกภูมิใจนะครับ แต่แบบว่าโกงเกมอย่างเงี้ยผมไม่รู้ว่าภูมิใจกันหรือเปล่านะ ทางที่แนวทางมันก็มีนะครับคือบางคนใช้อะไรง่ายๆไง คือแบบว่าเคยแต่ได้อะไรมาง่ายๆได้ยากๆนี่แบบว่า มันรู้สึกยากเย็นเกินไปหรือเปล่าอ่ะอันนี้ก็จบไปแล้วกันนะแล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะครับ คือผมก็ไม่ใช่ว่าเล่นเกมนี้จะเก่งที่สุดไงมันต้องมีคนเก่งกว่า ทุกอย่างครับมันต้องมีเหนือฟ้ายังมีฟ้าไปอยู่เรื่อยๆนะแต่อย่างน้อยๆเนี่ยเราเก่งอยู่ในระดับของเราเองเนี่ยเราก็น่าจะภูมิใจแล้วแต่โกงแบบนี้มันง่ายเกินไปนะครับแล้วก็ กระทบเดือดร้อนต่อคนอื่นนะครับ ใครเห็นนี่ก็น่าจะชื่นชมนะครับชื่นชมด้วยนิ้วอะไรดีนิ้วชี้นิ้วโป้งนิ้วนางนิ้วอะไรดีจะมีคนชื่นชมแบบนี้เราจะรู้สึกยินดีไหมนะครับ แต่ถ้าเกิดเขาแบบว่าเราเล่นเก่งจริงๆเงี้ยคนมาชื่นชมนะครับเขาก็จะแบบว่าเฮ้ยคนนี้แม่งเก่งว่ะอะไรประมาณนี้เวลาเราได้รับการชื่นชมเราก็จะรู้สึก ตัวพองโตนะครับอ่ะฉะนั้นก็ เป็นการแนะนำนะครับเป็นการพูดคุยกันแล้วกันเนอะว่าเราจะเลือกแนวทางแบบไหนดีในการที่จะเก่งครับในแต่ละด้านนะ เราอยากจะสอบได้เกรด 4โดยการลอกคนอื่นหรือเปล่าหรือว่าจะอ่านหนังสือเอง เลือกเอานะครับเลือกเอามันเป็นอนาคตของตัวเราเองครับ แต่เดี๋ยวบางคนจะบอกว่าจะซีเรียสไปทำไมนี่มันเป็นแค่เกมมันก็จริงนะแต่ว่าบางทีเนี่ยมันก็มาจากพฤติกรรมส่วนตัวนะครับว่าตัวเราเองเนี่ย เป็นคนยังไงนะ ประมาณนั้น โอเค ไปเล่นกันสนุกสนุกดีกว่า ก็คลิปนี้ ตอนแรกกะว่าจะ มาแจ้งเตือนกันเฉยๆนะ ก็กลายเป็นมาบ่นเรื่องโปรแกรมโกงนะครับ เพราะว่ามีคนส่งข้อความมาสอบถามค่อนข้างจะเยอะนะครับ เรื่องนี้ว่าแบบว่ายังไงเนี่ยยังไงเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมานานแล้วล่ะ ว่าพอเป็นช่วงที่มีโปรแกรมโกงเยอะๆ แล้วตัวเกมก็ ไม่ค่อยได้จัดการในทันทีนะครับ หรือว่าจัดการก็จัดการไม่หมดเนี่ย สายเติมเขาก็จะเซ็งนะ เซ็งนะครับ อย่างบั๊กตอนนี้เนี่ย บน top อาจจะไม่ค่อยมีปัญหา เพราะว่าเขาเอาดาวินชีออกกันหมดแล้ว แต่ว่าน้องๆที่อยากจะให้ดาวินชีโคลนนิ่งแบบพึบพับอย่างนี้นะครับ ก็ต้องเอาตัวที่ก่อให้เกิดบั๊กออก นี่มันก็จะโคลนนิ่งมาเยอะ เมื่อกี้ก็จะเห็นนะครับเนี่ยมาเพียบเลยครับ ถามว่าใช้ร่างไหนดีร่าง Ultra ครับ Ultra มันจะเรียกตัวมาได้ง่ายขึ้น แล้วก็ประสิทธิภาพในการโคลนนิ่งเนี่ยมันเท่ากันไม่ต่างกันเลยนะ Ultra กับ Hyper เนี่ย แต่ Hyper skill 2มันจะมีการสร้างเกราะเลือดที่ สูงกว่า แต่ว่ามันปล่อยตัวช้าไง คือดาวินชีเราเน้นเอามาโคลนนิ่งนะครับ ก็เลยเน้นไปที่ Ultra ผมก็เลยใช้เป็น Ultra 2ทีมเนี่ยผมยังสนุกกับการใช้ดาวินชีอยู่นะ นี่ครับ เนี่ยเอามาเป็น 10 เลยครับ โอ้โห เป็นไงล่ะ อันนี้ก็ต้องรอดูครับว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นบั๊กหรือว่ายังไง ต้องรอ patch มานะครับ แล้วก็ไม่ใช่ว่า patch มาปุ๊บจะแก้ปั๊บนะ ผมเชื่อว่า patch ใหญ่ที่จะมาในอนาคตมาปุ๊บเนี่ย ก็ยังไม่หาย ผมเชื่อว่ายังไม่หาย ต้องสอบถามตัวเกมไปอีกครั้งหนึ่งว่า อันนี้จะแก้หรือเปล่า จะแก้ตอนไหน คือเดี๋ยว patch มาก็ต้องรอให้ทุกอย่างมันลงตัวนะ อย่ารีบร้อนครับ อย่ารีบร้อน ค่อยๆเล่นกันไปนะครับ เข้าใจแหละบางคนอาจจะแบบว่าใจร้อนนะครับ ของผมนี่คือ ต้องดูนิดนึงว่าบางทีทีมงานเขาก็ วุ่นวายงานเยอะนะครับ คือมันถูกนะว่าเขาอะต้องดูแลเราให้ดี เพราะว่าบางคนอาจจะแบบว่าเติมเงินนะครับ เติมแล้วก็เกลือด้วย บางคนเขาเลิกเล่นเพราะว่าเติมไปประมาณนึงอาจจะเติมแบบไม่กี่พันอะไรประมาณนี้แต่ก็ยังเปิดไม่ได้ แต่อีกคนนึงคืออาจจะแบบสะสม ruby มาเป็น ruby ฟรีแต่ว่ามีปีเปิดได้ตัวดีๆเยอะนะครับ อันนี้เป็นจุดที่แบบว่ามันต้องทำใจจริงๆนะ คือเป็นเกมที่ใช้ดวงในการเปิดกาชากันนะครับ แต่เติมก็จะดีกว่าตรงที่ว่าเขามีโอกาสที่จะ เปิดเยอะกว่านะครับ มีโอกาสเปิดเยอะกว่า มีโอกาสสุ่มเยอะกว่า มันก็จะมีโอกาส เปิดได้ตัวดีกว่านะ ต้องเรียกได้ว่ามีโอกาสเปิดหาตัวได้ปริมาณมากกว่าดีกว่านะครับ ก็โอเค เดี๋ยววันพฤหัสนี้ไปลุ้นกันครับกับ Ranger ครึ่งเดือนหลังคิดว่าไม่น่าจะมีการเลื่อนคิดว่าไม่น่าจะมีการผิดพลาดนะครับเพราะว่าข้อมูลทุกอย่างเนี่ยมันค่อนข้างจะลงล็อกแล้วนะครับก็ 10 โมงเช้าเดี๋ยวเปิดกันที่ ID 1นะครับแล้วก็ ID ที่4 2 และ 3 เดี๋ยวดูอีกทีนึงคือ Ruby ID 2เนี่ยก็มีอยู่ 300 นะครับ ID 3 นี่ไม่น่าจะทันเดี๋ยวรอปิดลีก PVP ก่อนแล้วก็รอดูตัว Ranger ก่อนนะครับว่าตัว Ranger เนี่ยมันจะเก่งจะแกร่งสักแค่ไหนแต่ว่าก็น่าจะต้องดีนะน่าจะต้องดีนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะขายไม่ได้นะครับก็รอติดตามดูด้วยกันนะครับสำหรับความสามารถ hyper ทะลุน้ำแข็งกับสายว่องไวว่า รอบนี้สายว่องไวจะโหดสักแค่ไหนนะครับคือแต่ละรอบมันจะต้องมีตัวที่มันเก่งอยู่ประมาณนึงนะแต่ว่ามันจะเก่งยาวนานขนาดไหนเนี่ยต้องมารอดูกันอีกทีนึงว่า skill นะครับจุดยืนความถึกนะครับอัตราการใช้แร่นะครับ cooldown Ranger นะครับ cooldown skill ความสามารถ hyper ถ้าของดีๆมารวมอยู่หลายๆอย่างเนี่ยมันก็จะเก่งแบบใช้ได้ยาวนานเลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปกันครับสวัสดีครับ